กดบันทึกไว้แล้ว ก็ ก็มันเป็นทีมเอาไว้อยู่แล้วไง ที่ตอนนั้นปรับต้านซ้ายไว้อะ ที่มันตีขวา อ่ะ ถือ อโยนเลย เอาเลย เฮ้ย เฮ้ย เรื่อง
ทำไม
มันนิ่งมากนะเว้ย เห็นไหม
เอ้าอยู่ไหนแล้ว
ลงมาหา ลงมาหา
เฮ้ยจะตามทันด้วยเว้ย เอ้า ไม่เจอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเรื่องแม่งนิ่งมากอ่ะ นิ่งมากอ่ะ เห็นป่ะ เห็น
เอ้าอยู่นี่เหรอ แสดงว่าปีกนี้ได้ผลหางเสือ
แสดงว่าแม่งเป็นที่ rudder แน่เลย
โอ้ยไม่มาใกล้ๆตามไม่ทัน
แบบนี้ต้อง ต้องบินแบบสบายๆหน่อย อย่าบินขับฉวยมันมาก นี่นี่นี่สามดี
เอาไม่ทันแล้ว
ถ้าพลิกไหมครับ
อีกใหม่ทำหางใหม่
ใครเคยว่าเลย
เคย
เป๊ะเป๊ะต้อง ไอ้นี่เลย
เรื่อง
เออใช่เลย
กูจะลองหงายท้องแล้วก็บินด้วย
ตายเลย
ไม่ได้เว้ย
เปล่าเปล่า
อะไรทำอันนี้ใหม่อ่ะ
อืม
เฮ้ย มอเตอร์ตัดวะ
รับรับเจ็ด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 มานี่มานี่รับ
รับ ดับดับดับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เป็นไร
มอเตอร์เร่งไม่ขึ้นปี๊ดไปอย่างนี้เลย
สายหลุดเลย